นี่แหละ Central See You เสน่ห์กลางใจ ครั้งนี้เราจะพาไปสัมผัสเสน่ห์ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
แล้วที่นี่มีเสน่ห์อะไรของการท่องเที่ยวให้สัมผัสบ้างล่ะ
แน่นอนเลยว่ามาถึงประจวบทั้งทีต้องแวะเพิ่มพลังใจด้วยศรัทธาที่วัดห้วยมงคลกันก่อน เพราะที่นี่มีหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ตั้งเด่นเป็นสง่าให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาได้สักการะขอพรเพิ่มพลังศรัทธาในจิตใจเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต นอกจากนี้ยังมีรูปแกะสลักช้างเอราวัณที่ถูกสร้างขึ้นจากไม้มงคล 9 ชนิด และท้าวเวสสุวรรณให้สักการะอีกด้วย
ดีเลย เปิดทริปด้วยการไหว้พระขอพรตามฉบับสายมูแบบเรา
จากนั้นไปสัมผัสเสน่ห์ศิลปะกับเพิ่มพลังความสร้างสรรค์ที่บ้านศิลปินหัวหิน ที่นี่มีเสน่ห์ของงานศิลปะมากมาย นับไม่ถ้วน เดินชมงานศิลปะทั้งงานปั้น งานวาด งานแกะ งานหล่อ งานติด งานต่อ งานเล็ก งานใหญ่ โอ้ย งานดีทั้งนั้น
ทั้งสวย ทั้งแปลกตา บอกเลยว่าสร้างสรรค์สุดๆ
จุดหมายต่อไปเติมพลังใจเพิ่มพลังให้ชุมชนที่ชุมชนเขาเต่า ชุมชนนี้เป็นชุมชนประมงเก่าแก่ที่มีผลิตภัณฑ์อาหารทะเลตากแห้งที่ชุมชนทำเองสดๆ ใหม่ๆ และยังมีผ้าทอเขาเต่ากับลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ที่เป็นอีกหนึ่งสินค้าชุมชนที่ไม่ควรพลาด นอกจากนี้ยังมีบรรยากาศสวยๆ อย่างโครงการอ่างเก็บน้ำเขาเต่าอันเนื่องมาจากพระราชดำริและวัดถ้ำเขาเต่าด้วยนะ
โห วิวสวย บรรยากาศดี มีเอกลักษณ์น่าหลงใหลสุดๆ
เที่ยวกันมาเหนื่อยๆ ก็แวะพักสูดอากาศให้สดชื่นกับเพิ่มพลังชีวิตติดธรรมชาติที่วนอุทยานปราณบุรี มาเดินสัมผัสกับธรรมชาติป่าโกงกาง ทอดสายตาดื่มด่ำกับสิ่งแวดล้อมรอบตัว หรือจะนั่งชิลๆสูดออกซิเจนให้เต็มปอดแบบนี้ก็ได้นะ
ต้องชวนกวนเพื่อนซีเก็บเสื้อผ้าไปสัมผัสกับธรรมชาติบ้างแล้ว
ชุ่มฉ่ำกับธรรมชาติกันแล้ว อยากออกแรงกันบ้าง งานต้องไปเพิ่มพลังกายสายสปอร์ตกันที่ชายหาดปราณบุรี ที่นี่เขามีมุมยอดฮิตให้วัยรุ่นอย่างเราเนี่ยได้มาเล่นเซิร์ฟสเก็ตเท่ๆ โต้ลมทะเลชิคๆผ่านทิวตาล3ต้นแบบนี้ บอกเลยว่าได้ทั้งเหงื่อและภาพสวยๆ ไปลงอวดเพื่อนๆแน่นอน
โอ้โห มีที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตแบบเนี้ยก็ต้องบอกเพื่อนๆให้หยิบเซิร์ฟสเก็ตติดรถไว้ได้เลย
เที่ยวกันตั้งแต่เช้ายันเย็นใช้แรงจนหมดก็ต้องหาของอิ่มอร่อยเพิ่มพลังกายกันสักหน่อย และเมนูในวันนี้ก็คือหอยเสียบมะละกอ เป็นเมนูหาทานยากของเมืองประจวบเมนูนี้เขาจะนำหอยเสียบหรืออาหารทะเลตากแห้งมาย่างทานคู่กับมะละกอฝอยและน้ำจิ้มสูตรเด็ดคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ บอกเลยว่าแปลกแต่อร่อยสุดๆ
อุ้ยพูดแล้วน้ำลายสอ ถ้ามีโอกาสจะไม่พลาดเลย
ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้ยังมีสถานที่ที่มีเสน่ห์ให้ได้มาท่องเที่ยวและสัมผัสอีกมากมาย ถ้าวันหยุดใครมีเวลาว่างเราอยากให้ลองเดินทางมาเปิดประสบการณ์แบบเรากันบ้าง แถมที่นี่ยังมีกิจกรรมยอดฮิตอย่างการแคมปิ้งให้สายชิลกันด้วยนะ เดี๋ยวเราทิ้งข้อมูลไว้ให้
ไปเที่ยวแล้วยังมีข้อมูลมาฝากเอาใจสายแคมป์สายชิลอีกด้วยดีมากๆเลย
มาลองสัมผัสเสน่ห์แบบนี้เหมือนเรากันดูนะกับ Central See You เสน่ห์กลางใจ